กลับมาในช่วงนี้นะครับทุกวันอังคารเป็นประจำเราจะพบกันในช่วงเปิดโลกชีวโมเลกุลเซลล์ซ่อมเซลล์ที่ไม่ใช่สเต็มเซลล์นะครับซึ่งจากกรณีการเสียชีวิตของคุณตัวสรัญยูวงกระจ่างนะครับทำให้คนหันมาดูแลสุขภาพกันมากยิ่งขึ้นคุณตัวป่วยเป็นไวรัสตับอักเสบบีมาก่อนเป็นมาเรื้อรังนะฮะจนสุดท้ายเนี่ยกลายมาเป็นมะเร็งตับเพราะฉะนั้นคนก็ดูแลสุขภาพตับกันมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะคนที่ป่วยเป็นไวรัสตับอักเสบบีถ้าเป็นเรื้อรังนานๆนี่ไม่ดีนะฮะเพราะว่ามันอาจจะเกิดพังผืดตับแข็งและกลายเป็นมะเร็งตับได้เราจะดูแลอย่างไรกันได้บ้างนะครับติดตามชมได้เลยครับ
ค่ะ ค่ะ
หมอก็อยากจะมาให้ความรู้เรื่องไวรัสตับอักเสบนะคะที่คร่าวๆเลยที่มีกันเนี่ยก็คือ ABC จริงๆแล้วเนี่ยไวรัสตับอักเสบ B เนี่ยเป็นปัญหาสาธารณสุขเลยนะของเมืองไทยเขาพบเยอะมากค่ะพบสัก
อืม
7% แล้วคนอย่าคิดว่าโรคนี้อ้าวฉันไม่เห็นมีอาการอะไรฉันจะสบายแท้ที่จริงแล้วมันจะกระทำไวรัสตัวนี้ค่ะ Hepatitis B เนี่ยเชื้อตัวนี้เข้าไปมันจะกระตุ้นเซลล์ตับทำลายเซลล์ตับไปเรื่อยๆทำให้ตับกลายเป็นตับแข็ง
โอ้โฮ
ตับไม่สามารถทำงานได้ปกติตับพอมันโดนทำลายมันก็กลายเป็น
ครับ
fibrosis นะคะเป็นเยื่อผังผืดก็กลายเป็นตับแข็งแล้วลงเอยด้วยมะเร็งตับเขาบอกคนเป็นมะเร็งตับเนี่ยสัก 90% เลยนะคะมีประวัติติดเชื้อไวรัสตับอักเสบ B แสดงว่าไวรัสตับอักเสบ B เนี่ยคุณเป็นแล้วต้องคอยต้องป้องกันตัวเองเช่นมันติดทางไหนล่ะต้องรู้ก่อน
อา
หรือตั้งแต่เดี๋ยวนี้เขามีวัคซีนแล้วแรกเกิดขึ้นมาก็ฉีดวัคซีนป้องกันเลย
ครับ
ซึ่งต้องฉีดทั้งหมด3โดสบางคนฉีดไม่ครบบางคนไม่เคยได้ฉีดเอาไว้พอมารู้ตัวว่าโรคนี้สำคัญเนี่ยก็ต้องควรไปตรวจเช็คตัวเองเนี่ยมีวัคซีนหรือยังหรือมีภูมิมีเชื้อโรคอยู่ไหมเพราะว่าถ้าเกิดฉีดวัคซีนเนี่ยก็ป้องกันได้เลยค่ะแต่ต้องฉีดทั้งหมด3โดสฉีดวันนี้อีก1เดือนเข็มอีก6เดือนเข็มแล้วสมมุติว่าเรา
อืม
ไม่มีวัคซีนก็ได้แล้วเราต้องป้องกันยังไงบ้างก็คือเราต้องรู้ว่ามันติดต่อทางไหนติดทางเพศสัมพันธ์หรือติดจากแม่สู่ลูกก็คือทางกระแสเลือดทางเลือดทางสารคัดหลั่งต่างๆ
อืม ครับ
ก็จะทำให้ติดไวรัสตับอักเสบบีได้แล้วถ้าเกิดติดล่ะอาการเป็นยังไง
ครับ อาครับ
ก็คือเอาละถ้าเกิดมันเป็นช่วงแรกๆเลยเป็นภาวะที่เพิ่งติดเนี่ยก็จะเหมือนมีไข้ เป็นตับอักเสบมีไข้ตาเหลืองตัวเหลืองเบื่ออาหารเมื่อยตัวไปหมดอย่างเงี้ยค่ะก็คือมีปัญหาก็คือตอนนั้นเป็นไวรัสตับอักเสบบีถ้าเกิดว่าเป็นน้อยกว่าในช่วงคือติดเชื้อมาแล้วแล้วก็มีอาการภายใน6เดือนแรกเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นภาวะแบบ
อืม
acute อ่ะคือภาวะแบบเป็นณทันทีที่เป็นอยู่ก็คือส่วนใหญ่พวกนี้เดี๋ยวก็หายรักษาไวรัสตับอักเสบแล้วเดี๋ยวก็หายไปแล้วมักจะมีภูมิคุ้มกันขึ้นมาคุณก็จบละไม่มีเชื้อมีภูมิคุ้มกันแต่ถ้าเกิดมีอีกกลุ่มหนึ่งค่ะพบได้สัก
อืม อ๋อ
10% ไม่เกินก็คือถึงติดเชื้อมาแล้วรักษาเหมือนหายแล้วแต่แท้ที่จริงร่างกายสร้างแอนติบอดีไม่ได้สร้างภูมิคุ้มกันไม่ได้
ครับ ครับ
ก็จะกลายเป็นพาหะนำไวรัสตับอักเสบบีต่อไปเพราะว่าตัวเองยังไม่มีภูมิขึ้นมาสร้างภูมิไม่ได้และตัวเองเนี่ยแหละค่ะก็จะเกิดกระตุ้นไปเซลล์ตับไปเรื่อยๆแล้วจะเกิดเป็นมะเร็งตับในอนาคต
อ๋อ ครับ ครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะ เราพูดถึงเรื่องเทคโนโลยี สมัยใหม่มันก็มีการพัฒนากันไปเรื่อยๆทางด้านการแพทย์ก็ไม่ยิ่งหย่อนกว่าเทคโนโลยีทางด้านอื่นๆนะคะ แต่ละอวัยวะของเราเนี่ยมันก็จะมีหน่วยที่มีชีวิตเล็กๆหน้าตาคือเป็นเซลล์เนี่ยเนื้อใน มันเล็กได้มองด้วยตาเปล่าไม่เห็นข้างเนื้อในมันเนี่ยดูสิครับประกอบไปด้วยหลากหลายส่วนประกอบของมัน นะคะในแต่ละอวัยวะของเราตั้งแต่เห็นด้วยตาเนี่ยคือผิวหนัง ลึกเข้าไปก็คืออ้าวกล้ามเนื้อ เข้าไปอีกก็อาจจะมีอวัยวะภายในนะคะ นี่อวัยวะของคนเราเนี่ยมันก็ ทำหน้าที่ ของมัน สำคัญตามหน้าที่ในแต่ละอวัยวะ ก็คืออย่างหัวใจก็มีหน้าที่เต้นสูบฉีดโลหิตไปเลี้ยงร่างกาย นะคะเอา เลือดใหม่ที่ได้ฟอกจากปอดนะคะ มาเข้าหัวใจแล้วก็ฉีดไปเลี้ยงนะคะ อันนี้ก็หน้าที่ของเขา ไอ้ตัวที่ทำหน้าที่สูบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บตรงเนี้ยก็เนื้อในของมันก็คือเป็นเซลล์ นะคะไตมีหน้าที่ ขับของเสียออกจากร่างกาย นะคะ ตัวที่ทำหน้าที่ขับของเสียออกจากร่างกายเนี่ย โดยผ่านเนื้อไตตัวนี้ก็คือ คนที่ทำหน้าที่นั่นคือเซลล์เนื้อในของมัน นะคะทำหน้าที่ เอาของเสียออกจากร่างกาย ตัวตับเนี่ยก็โอ้หน้าที่มันหลายอย่างนะคะ อย่างที่เห็นคือขับพิษ นะโอ้มากมายก่ายกองทีนี้ถ้าหากเซลล์ตัวนี้เซลล์ที่เป็นส่วนประกอบเนี่ย มันเพลียมันล้า หรือมันอ่อนแอหรือมันเหี่ยวลง จนกระทั่งคุณภาพมันเนี่ย ไม่สามารถจะทำหน้าที่มันได้ เราก็เกิดโรคของอวัยวะนั้นถ้ามันยังเสื่อมไม่ถึงขนาดที่จะเหี่ยวแห้งตายไปเนี่ย มันเริ่มเสื่อมใหม่ๆแล้วก็ซ่อมมันขึ้นมาเสียก็คือการเยียวยาการ บำรุงอวัยวะนะคะที่มันจะเสื่อมไป ทำให้มันทำหน้าที่ไม่ได้นั้น กลับฟื้นคืนมาการซ่อมเนี่ยนะคะ เขาซ่อมเนื้อในของอวัยวะและเขาจะไม่ลืมซ่อมอีกตัวหนึ่งซึ่งสำคัญอย่างยิ่งยวดเลยคือซ่อมภูมิคุ้มกัน มนุษย์เราเนี่ยร่างกายเราจะแข็งแรง สมบูรณ์แบบได้เนี่ยหนึ่งอวัยวะ ที่ทำหน้าที่ความเป็นมนุษย์ทั้งตัวเนี่ยนะขับเคลื่อนทั้งวันเนี่ยนะฮะ กับ การป้องกันมีภูมิ อวัยวะที่สร้างภูมิคุ้มกัน เพื่อให้ร่างกายเนี่ยไม่ถูกทำร้ายโดยเชื้อโรคที่เข้ามาจากข้างนอก และอีกอันหนึ่งที่สำคัญอย่างยิ่งยวดคือไม่ให้ภูมิคุ้มกันเนี่ยมันเพี้ยนแทนที่จะไปทำร้ายเชื้อโรคก็มาทำร้ายร่างกายทำร้ายอวัยวะของเราเหมือนท่านทานอาหาร นะคะแถมอาหารนี่ยังเปรียบเสมือนเป็นทำหน้าที่เหมือนเป็นยาไปรักษาอวัยวะนั้นๆให้เซลล์มันแข็งแรงได้นะคะ
ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวปัญหาสุขภาพที่เกิดขึ้นได้กับทุกคนทุกเพศทุกวัย การดูแลสุขภาพให้ถูกโรคและตรงจุด คือสิ่งสำคัญ โดยเฉพาะการดูแลเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายให้แข็งแรงอยู่สม่ำเสมอ ใครที่สนใจดูแลร่างกายด้วยแนวทางเซลล์ซ่อมเซลล์ที่ไม่ใช่สเต็มเซลล์ หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมในปัญหาสุขภาพด้านต่างๆ อาทิ โรคมะเร็ง โรคไต โรคเบาหวาน โรคหัวใจ ความดันโลหิตสูง ภูมิแพ้ ภูมิคุ้มกันทำร้ายตัวเอง SLE โรคอัมพฤกษ์อัมพาต โรคกระดูกเสื่อม รูมาตอยด์พาร์กินสัน กล้ามเนื้ออ่อนแรง ก็สามารถโทรมาสอบถามข้อมูลเบื้องต้น ได้ที่หมายเลข 0865096666 092 247 1121-9 ค่ะ
คุณผู้ชมคะหลังจากที่โควิด -19 คลี่คลายนะคะคุณผู้ชมหลายท่านเลยก็สอบถามกันเข้ามาถึงกิจกรรมว่าการจัดสัมมนาสุขภาพเซลล์ซ่อมเซลล์ที่ไม่ใช่สเต็มเซลล์เมื่อไหร่จะจัดขึ้นอีก ตอนนี้มีข่าวดีแล้วนะคะ จะมีการจัดขึ้นนะคะในวันเสาร์ที่ 27 มิถุนายน ภายใต้การดูแล Social Distancing อย่างเคร่งครัดเลยนะคะ ซึ่งในงานเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่พิเศษเลยนะคะ คอยตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายก่อนเข้างาน แต่ละจุดก็จะมีเจลแอลกอฮอล์ล้างมือวางไว้ประจำจุดนะคะหลายๆจุดเลยเพื่อที่จะให้ผู้ที่ไปร่วมงานนะคะมั่นใจในเรื่องของความปลอดภัยได้เลยค่ะ
ในงานสัมมนานะครับก็จะมีการบรรยายเรื่องการดูแลสุขภาพขั้นพื้นฐานจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญรวมถึงสาระความรู้เกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มโรคเรื้อรังความดันเบาหวานมะเร็งและที่เป็นไฮไลท์ของงานสัมมนาในครั้งนี้นะครับท่านผู้ชมฮะการบรรยายพิเศษจากผู้เชี่ยวชาญด้านชีวโมเลกุลเซลล์ซ่อมเซลล์ที่จะมาเจาะลึกหลักการว่าเซลล์ซ่อมเซลล์ที่ไม่ใช่สเต็มเซลล์เขาช่วยดูแลสุขภาพร่างกายเราได้อย่างไรบ้างลองไปฟังกันดูใครที่ ชอบเรื่องของการดูแลสุขภาพศาสตร์แห่งการดูแลสุขภาพอยากให้ลองฟังศาสตร์นี้ดูนะครับนอกจากนี้เนี่ยยังมีโปรโมชั่นการดูแลสุขภาพเฉพาะผู้ร่วมงานนี้เท่านั้นนะฮะ
นะคะแล้วก็ย้ำนิดนึงนะคะการสัมมนาสุขภาพในวันที่ 27 มิถุนายนนี้เนี่ยไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะจะจัดขึ้นที่ศูนย์ชีวโมเลกุลแห่งเอเชียถนนพระราม 2 ซอยพุทธบูชา 5 นะคะโทรไปสอบถามข้อมูลการเข้าร่วมงานกันได้นะคะสำรองที่นั่งได้หมายเลขโทรศัพท์ค่ะ 0865096666 นะคะแล้วก็อีกเบอร์หนึ่ง 0922471128 ย้ำเบอร์อีกครั้งค่ะ 0865096666 และ 0922471128 ค่ะ
รอบนี้เสาร์ที่ 27 มิถุนายนก็คือวันเสาร์ที่จะถึงนี้แล้วโทรศัพท์ไปจองที่กันก่อนได้เลยฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ
อืม